สวัสดีครับผมสายเทมิสิกครับ อยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ โอเค ตัวต่อไปกันเลย ผมมี 300D สวยๆมาฝาก ตัวนี้ผมชอบอะไรรู้ไหม ผมชอบหน้าไม้ หน้าไม้มันเป็น Iso Spruce ลายไม้เข้ม 300D อ่ะส่วนใหญ่ผมจะได้แต่เนื้อไม้อ่อนนะเนี่ยล็อตเนี้ยผมได้เนื้อไม้เข้มมา แล้วมันเป็นลายไม้มันออกชัดเจนนะครับผม สวยสวยมากเลย แล้วก็เป็น 300D ลูกบิดสีทองนะ เมื่อวันก่อนนะลูกค้าผมขอไปซื้อจากไหนมาไม่รู้อ่ะ เขาใส่ลูกบิดสีเงินมา แล้วก็ไม่มีโลโก้ของ Yamaha ด้วย ลูกค้าจะเอามาขายต่อ <laughs> ผมไม่รับนะครับผม ผมบอกให้นะกีตาร์วินเทจอ่ะ ห้ามให้ลูกบิดอ่ะเปลี่ยนมานะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลย ราคาจะตกวูบเลย แล้วก็ไม่มีคนเล่นด้วยนะครับผม งานพวกนี้มันเป็นงานที่ ไม่มีจำหน่าย มือหนึ่งไม่มีจำหน่ายแล้ว หลายท่านก็หาซื้อมือสอง ถ้าใครหาของถูกหน่อยสภาพก็เละเทะนะครับผม แต่ถ้า งบดีๆหน่อยก็หาก็มันก็ได้สภาพสวยๆเอาไว้เล่น เล่นกีตาร์เชื่อผมเสียตังค์ทั้งทีหาสภาพดีๆเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันต่อ <laughs> คุยยาวแล้ว โอ้ยเสียงดีมากเลย ผมว่ากีตาร์ที่มันผ่านการใช้งานน่ะ สังเกตดูพวกกีตาร์เนื้อไม้เข้มๆอ่ะ ผมว่าเสียงมันเปิดกว้างกว่าพวกกีตาร์ที่เราไม่ได้ใช้งาน อันนี้คือเรื่องจริงเลย กีตาร์ยิ่งผ่านการใช้งานมาเยอะๆอ่ะ เนื้อเสียงมันจะดีกว่า เนี่ย 300D ผมผ่านมือมา ผมว่าน่าจะเยอะนะ เท่าที่ผมจับเล่น ตัวนี้เสียงดีมากเลยนะครับผม ผมก็ใช้สาย Gibson ทั่วไปธรรมดา ลูกค้าซื้อไปอ่ะ ถ้าใครมีงบหน่อยก็เพิ่มมาหาสาย D'Addario ซองสีขาวก็ได้ เป็นสายเคลือบ หรือไม่ก็ Elixir ก็ได้ชุดละ 600-700 ลองใช้ดูเนื้อเสียงกีตาร์มันจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผม ว้าวแจ๋ว โอเคตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย แป๊บหนึ่งนะ สายอ่ะผมเพิ่งขึ้นสายไว้บางทีมันก็อาจจะมี เพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป เราก็ตั้งสายบ่อยๆให้สายมันคงที่สายมันยังไม่ยืดตัว โอเคได้ละ ตัวนี้อ่ะเราดูสภาพกันเลยหัวสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้าทักมา อ่ะ โลโก้ยังเหลือเต็มไม่มีหลุดลอก binding รอบหัวสวยนะครับผมนี่ลูกบิดสำคัญตามที่แจ้งไว้ให้ลูกบิดเล่นกีตาร์พวกนี้ลูกบิดต้องเป็นของมันตรงรุ่นโดยเฉพาะนะ คอติดอะไรไม่รู้ นักรบย่อมมีแบบแผลแหละ มันก็ต้องมีบ้างนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่รอยถลอกนะ มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะตามนี้แหละมันเป็นคล้ายๆอะไรอ่ะเหมือนเป็นรอยอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่รอยถลอกอ่ะลูกค้าก็ดูตามนี้แหละสวยคอเป็นมอฮอกกานีสวยมากเลยข้างหลังจะเป็นอเมริกันวอลนัท ข้างหลังมันจะมีอ่ะลูกค้าก็ดูตามนี้แหละนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างอาจจะเป็นพวกฝ้าจางๆเล็กๆน้อยๆทั่วไปผมยังไม่ได้ขัดนะ ขัดออกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขัดให้เขาดูตามนี้แหละไม่น่าเกลียดครับผมไม่น่าเกลียดโอเคข้างๆสวยเลยแตกหักไม่มีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆทั่วไป โอเคผมเป็นคนตรงๆนะเวลาขายของผมจะมีอะไรเราจะไม่ปิดบังกัน เข้าใจผมเองก็เคยซื้อของเหมือนกันนะครับข้างหน้าสวยเลยไม้เข้ม ชอบมาก สวยตัวนี้สวยโอเคสายที่ผมขึ้นให้ก็จะเป็นสายเบอร์10นะครับผมทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังพอดี โอเคตัวนี้ไม่มีอะไรนอกนั้นก็สวยมากเลยสวยสวยตัวนี้สวย ราคาอยู่ที่ 6,300 นะครับผมตัวนี้คุ้มเลยได้ไปคุ้มมากเลย FG 300D Made in Japan นะครับผม ราคาอยู่ที่ 6,300 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำเหมือนเดิมครับผม500 บาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยให้สำหรับคนที่พร้อมโอนแล้วก็พร้อมมัดจำเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่จะขอทัก ให้ส่งเก็บปลายทางทีเดียว <laughs> เยอะมากเลยทักมาขออนุญาตผ่านจริงๆ ไม่ไหวครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนดีกว่านะครับผมแล้วก็พร้อมมัดจำนะครับโอเคถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย ถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มที่ผมลงไว้ให้ลูกค้าก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย add ไลน์มาก็ได้โทรมาสอบถามก็ได้ คุ้มนะ 300D คนเล่นเยอะมากผมบอกให้นะครับผม ฝากด้วยครับผม FG 300D Made in Japan ราคาอยู่ที่ 6,300 รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลย ขอบคุณมากครับ